ครับขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ ทางช่อง YouTube อ่าช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญครับ ก็พบกันเป็นประจำครับวันนี้ก็จะพาท่านมาที่วัดมหรรณพารามวรวิหารกทมกรุงเทพ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่กุฏิพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้นับว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ครับของ เราของพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรครับ วันนี้พระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ พระครูพรหมวิหารธรรมนะเจ้าคณะอำเภอกาบเชิงครับ ซึ่งวันนี้ท่านมาทำธุระท่านก็เลยแวะมา เป็นเกียรติรับ ประทาน เรียกว่าฉันภัตตาหารเช้าครับที่วัดมหรรณพารามวรวิหารนับว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่วันนี้ครับก็เลย ขณะนี้ท่านก็ได้นั่งสนทนากับพระกับพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระครูพรหมวิหารธรรมท่านเป็นเจ้าวาดวัดเอ่อไม่วัดอุดมพรหมวิหารไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าเนาะครับ <laughs> วันนี้ท่านให้เกียรติมา ฉันภัตตาหารเช้าครับขณะนี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร พระอาจารย์ท่านวิมลและก็พระอาจารย์ท่านปิยะกำลัง มาถวายการต้อนรับและก็ ทักทายพูดจา กันครับเอ๊ภาษาพระนี่ก็พูดลำบากผมเองก็ไม่ค่อยจะเก่ง ผิดพลาดก็ต้องขออภัยครับโอ้โหจริงๆก็ผมเองก็ได้มีโอกาสถวายพวงมาลัยสด ให้ท่านด้วยในวันนี้ก็นับว่าเป็นเกียรติครับครั้งหนึ่งครับ ที่ท่านได้มาเยี่ยมเยียน ที่วัด กุฏิพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรขณะนี้ก็กำลังจะ ฉัน ภัตตาหารเช้ากันก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆดีกว่านะเดี๋ยวก็ว่ากันมาอีกทีครับ
วรวิหารมีโรงทานแบ่งปันบวชมามุ่งมั่นทำนั้นแต่กรรมดีพระท่านไม่เด่นดังแต่จริงจังปฏิบัติมุ่งสร้างโบสถ์สร้างวัดพัฒนามาหลายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิงน้องพี่ตำบลด่านนั้นที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง สร้างปีสองปีโบสถ์หลังนี้สำเร็จรวมปัจจัยเบ็ดเสร็จ หลายล้านพี่น้องตกแต่งสวยงามเหลืองอารามดังทองมอบให้พี่น้อง จากพระท่านมหามงคล ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่าแล้วมาร่วม ฉลอง ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่า แล้วมาร่วม ฉลอง
ครับหลังจาก ฉันภัตตาหารเช้าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ได้นิมนต์ท่าน มากราบไหว้ พระร่วงทองคำครับได้มีโอกาสมากราบไหว้พระร่วงทองคำซึ่งเป็น พระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดคู่บ้านคู่เมืองครับวันนี้เมื่อกี้ก็ท่านปิยะก็ได้ ชี้แจงเกี่ยวกับโรงเรียนครับว่าเป็นโรงเรียนยังไงมาจากไหน สร้างเมื่อไรครับ ตอนนี้ก็ พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรแหมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มานั่งถ่ายภาพด้วยนะครับปกติก็จะไม่ค่อยมีกับเขาหรอกครับวันนี้มีเกียรติมากๆครับโอ้โหดีใจครับเนี่ยครับพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรครับแล้วก็อันนี้ก็คณะผู้ติดตามคณะผู้ติดตามคุณแม่ๆครับที่มาจากอำเภอกาบเชิงครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่จะได้กลับสุรินทร์ไปครับวันนี้ก็ นับว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ขมาดโนสรินสรดานำปือกาบชื่อ ตะเลิดเปิดเปิงเจริญชนะโมโนมึงกอก ชงายโอเม ยุบเดชตึกพเนศรอ โจลโมมึงกอก กับรัวจองเมียนอยากรวย <laughs> กี่จองเมียนหนอ โมบอร์แท็กซี่ หลายปีให้บริการ อยู่จะทำงาน ชบบานนุกแค่วัน ป่วย เประตากำลัง ปริญญามันเมียนโมจุย ติงเบอร์ซื้อหวยดวงก็ไม่มีเลยเรา มันเกยตรวนำนอง ง่ายแนะ จึงแก้ขนองเวชื่อปวดขาชามือหูตาก็ไม่ดีเหมือนเก่า หันมาแต่งเพลงร้องเพลงธรรมะบรรเทา ก็สอดเมียนก็เผา จะเศร้าให้โง่ทำไม เมียนเฮ้ยเตราเฮ้ยเนี่ย ขมาดโนสริน เช้าเย็นมันเพอเตสรา ขอจงเมตตา เวนจ้าเป็นกำลังใจ บอดเจนริงธรรมะพญาพองบองปะโอนโปรสไร จากคนสูงวัย ด้วยใจบิววงเจริญ พญาพองเด้อนาเนี้ย ก็ลอกกระหม่อมนา บอดเจนริงธรรมะ สดับเฮ้ยมันเมียนผิดเมียนภัย เมียนตากำไรบ่ตั้งจัดสดับ ยีนอตุกึดเทยเจริญกษัตริย์เมียนก็งับเด็กเนีย โนแต่จูหนึ่งเชี่ยวกินใหญ่ดอล ปนอเอง ง่ายแนะ จึงแก้ขนองเวชื่อปวดขาชามือหูตาก็ไม่ดีเหมือนเก่า หันมาแต่งเพลงร้องเพลงธรรมะบรรเทา ก็สอดเมียนก็เผา จะเศร้าให้โง่ทำไม เมียนเฮ้ยเตราเฮ้ยเนี่ย ขมาดโนสริน เช้าเย็นมันเพอเตสรา ขอจงเมตตา แฟนจ้าเป็นกำลังใจ บอดเจนริงธรรมะพญาพองบองปะโอนโปรสไร จากคนสูงวัย ด้วยใจบิววงเจริญจากคนสูงวัย ด้วยใจบิววง เจริญ มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีคู่บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหาร ผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจเรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง